โอเคครับ ก็อยู่กับผมกันเช่นเคยครับ อยู่กับผมวันนี้กับ EstLenRai ครับ วันนี้วันที่เกมพลิกวิภพอะไรนะไปเที่ยวดาวอังคารอะไรประมาณนี้แหละครับ ก็จะมีอ๋อมันมีแบบออนไลน์แล้วก็แบบออฟไลน์นะครับ ก็คือเดี๋ยวว่าno active game อ๋อ เราต้องไปยืนยันแล้วก็ไปสมัครเล่นเกมนี้ก่อนนะครับ ซึ่งมันก็มีในเมนูนั่นแหละ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะ ก็โอเค Pan Insight ต่อกันเลยนะครับ ก็คือมาเป็น PE ที่2ของเกมนะครับ แล้วก็เป็นครั้งที่2ด้วยนะครับ ของการฝึกภาษานะครับ ก็อย่างว่าแหละตรงนี้มีน้ำมีอะไรแล้ว แล้วก็ฝั่งนู้นก็เอาอะไรมาให้ดูมันเป็นอะไรเนี่ยโทติซิตี้เดี๋ยวนะมุมซ้ายล่างมันก็เขียนว่า beginner corporate นะครับ ก็คือองค์กรเริ่มต้นนั่นเองครับ มาเดี๋ยวเราลองมาอ่านตรงนี้กันบ้างนะครับ ก็ beginner corporation นะครับ ก็ผมพออ่านได้นะแต่ว่ายังแปลไม่ได้ ก็คือสำคัญที่สุดของแต่ละภาษาก็คือคำศัพท์มันแหละ เดี๋ยวถ้าอ่านออกปุ๊บมันก็สะกดคล้ายๆกันนะ จริง เอาคลังคำศัพท์ไว้ก่อนนะครับ ก็เป็นอะไรนะองค์กรเริ่มต้นนั่นแหละครับ ก็คือองค์กรเริ่มต้น B ซึ่งนะนี่คือองค์กรเริ่มต้นดูเหมือนว่าทำไมที่ไม่มีอะไรพิเศษในการกระทบหรือว่าการกระทำอะไรที่เป็นผลกระทบนะครับ ดังนั้นก็เก็บไว้นี่คือสิ่งที่ดีขององค์กรนะครับ ที่จะต่อสู้ให้อยู่รอดนะครับ ถ้าคุณคือผู้ปลูกดาวอังคาร <laughs> ประมาณนี้หรือเปล่านะครับ ในครั้งแรกนะครับ เป็นการเริ่มเป็นอะไรเขาเรียกว่าอะไร ผู้แปลงโฉมนะครับ Planet ใช่หรือเปล่า ผู้แปลงโฉมดาวอังคารในเวลาแรกก็ไม่เลวสำหรับอะไรประมาณนี้ครับ ก็คืออะไร คุณจะเริ่มต้นด้วยไออันนี้มันอะไรนะ M M M อะไรสักอย่างที่มันเป็นเหรียญเงินนะครับ ก็คือเอาถ้าเป็นเอาตีเป็นสกุลบ้านเราแล้วก็คือ42 บาทนั่นแหละ <laughs> ง่ายดีนะครับ ก็แล้วก็นี่ก็จะเป็นแท่นแท่นเป็น42 บาทได้เกิน อันนี้คือเงินของเรานั่นเองครับ สีเหลืองๆนะครับ แล้วก็ Plastic Castle in the first research ตัวนี้แปลว่าทรัพยากรหรือเปล่าวะ ไม่ใช่ resource ทรัพยากร อันนี้มันเป็น research มันคือสำรวจหรือเปล่า การวิจัยการสำรวจนะ โอเคนะครับ ก็มีทั้งหมดเท่าไหร่ Draw 10 cards for free จั่วได้ฟรี10ใบนั่นเองประมาณนี้นะครับ เอ้า แล้วผมก็เนาะนั่นแหละ โอเค มาต่อโอเคนะประมาณนี้นะ โอเค ก็เอาทำไมเหลือ16วะ เราใช้ไปแล้วเหรอ โอเคตอนนี้การ์ดเราเหลือ8นะครับการ์ดเราเหลือเราจะได้การ์ดมาจากไหนเราก็ยังไม่ได้ดู tutorial ในส่วนตรงนี้ผมว่าจะ เข้าไปดูใน tutorial หรือว่าบทช่วยสอนก็ไม่ได้เข้าไปสักทีนะโอเคนะ ได้แต่เลื่อนเลื่อนเลื่อนทำอะไรต่อดี <laughs> action หนึ่งอ๋อก็คือเป็น action ของเรานะครับซึ่งตอนนี้ อันนี้คือน้ำใช่ไหมอันนี้ใบไม้นี่คืออะไรใบไม้เขียวๆเนี่ย อ๋อนี่ไงตรงนี้มันมีเดี๋ยวช่วยไปตรงนี้ด้วย โอเค plant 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 ก็คือต้นไม้นะครับ ใช่ป่ะ เนี่ย แปลหน่อยสิ ต้นไม้นะครับพืชนะครับ plant หรือเปล่าอ่านว่า plant หรือ ant มันถ้าตัด pl ออกมันก็จะเป็น ant ถ้า pl เข้ามาก็ plant ประมาณนี้เนาะ คือการทำ8ต้น งานวิจัย8ต้นจะเป็นอะไรช่วยเอาไปไหนแล้ว งานเดี๋ยวไปไหนละ เอา งานวิจัย8ต้นนะครับก็จะเป็นการพยากรณ์พืช แปลงเป็นพืชสีเขียวที่คุณวางบนไปในคณะกรรมการ อะไรวะ อันนี้โอเคไล่มาเลยแล้วกันก็จะอันนี้คือโอเค mega credit mega credit จำได้แล้วก็คือเงินนั่นแหละเนาะพูดง่ายๆเนาะก็สกุลเงินทั่วไปที่ใช้ในการซื้อโอเคนะครับ playing card นะครับในการเล่นการ์ด และ ใช้ ทั่วไปในโปรเจกต์ Milestone นะครับมันมีไอ้พวกไอ้ Standard Project Milestone ที่อยู่แถบข้างบนเนี้ยเราที่ยังไม่ได้ศึกษานะครับ ยังไงต่อเดี๋ยวคลิปนี้น่าจะถึง <laughs> อธิบายตรงนี้แล้วก็ and reward award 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 ไม่ใช่ reward award ก็คือรางวัลนะครับโอเค แล้วก็ steel ตรงนี้น่าจะเป็นเหล็กใช่ปะ เหล็ก steel is you ใช้ ในการซื้อ building card เหล็กใช้จ่ายค่าบัตรก่อสร้างอ๋อและคือ อะไรเนี่ย2เมกะเครดิตก็คือ2ล้านยูโรต่อ <laughs> ไม่ใช่อันนี้ก็คือ ถ้าเหล็กหนึ่งอันอาจจะเท่ากับเงิน2บาทหรือ2ตำแหน่งอะไรประมาณนี้นะครับ ได้พอรู้เรื่องก็คือเอาไว้ ใช้การ์ดเนาะโอเค ไทเทเนียมนะครับ ใช้สำหรับอะไรใช้สำหรับ ซื้อ อะไร space card บัตรอวกาศ <laughs> ช่องว่างและใช้สำหรับอะไรวะ มูลค่าและมันมีมูลค่าเท่าไหร่3ก็คือ3บาทต่อหน่วยก็คือมูลค่าพวกนี้จะเปลี่ยนไปตามหลักนี่แหละนะครับเงินหลักก็คือเป็นตัวนี้เมกะเครดิตนะครับจากนั้นก็คือแพลนที่เราอ่านไปแล้วเนี่ยก็คือ แปลงเป็นกระเบื้องสีเขียวที่คุณว่ามันในนี้โอเค อันนี้ energy ก็คือ พลังงานเนาะ พลังงาน จะถูกใช้ เมื่อกระทำสีน้ำเงินของก๊าซ แล้วด้วยโดยการลด พลังงาน product for energy convert into เมื่อความร้อนโอเค ประมาณนี้ นี่พยายามเล่นมั่วๆไปก่อนนะพยายามเล่นมั่วๆก่อนแล้วก็เป็นเอง ความร้อนในการถ้าเกิดเราไม่สนุกกับมันก็ประมาณ 2-3 คลิปแล้วกันนะ <laughs> ก็คือประมาณใช้เวลาประมาณคุ้นเคยกับมันหน่อยประมาณ10นาที20นาทีเลยประมาณนี้ไหนๆก็ ใครรู้อยู่แล้วว่าผมเอาเกมนี้มาได้ไงก็ <laughs> นั่นแหละครับใครที่ยังไม่รู้ว่าผมเอาเกมนี้มาได้ไงก็ดูคลิปกันก่อนแล้วกันนะ <laughs> ความร้อนก็คือ heat ก็คือความร้อนในการ กำหนดการอาจใช้ ทรัพยากร ในการทำความร้อน8แห่ง <laughs> เพื่ออุณหภูมิและ TR อันนี้ก็เนี่ยเห็นไหมต่อให้เรา tutorial เราก็ไม่รู้เราจะต้องเล่นเองแล้วก็ไปสัมผัสเองก่อนเราค่อยกลับมาอันนี้จบไปนะครับไปก็ประมาณ ใช้เวลานานเหมือนกันประมาณ 7-8 นาทีแล้วมั้งกว่าจะมาทางนี้ได้โอเคจากนั้นไป ยังไงต่อ โอเคเรารู้ว่าตรงนี้เป็น plant เอา plant มี4เว้ย plant 4โอ้เข้าใจแล้วก็คือถ้า plant 4เราสามารถวางเกาะตรงนี้ได้ครับเกาะขาวๆนี่ โอเคอันนี้เป็นน้ำใช่ไหมเราต้องการทำอะไรอีกอันนี้ก็จะเป็น การ์ดเครดิตการ์ดที่ใช้ไปแล้วเดี๋ยวเอาบาร์ให้มันจบแล้วกันเอาบาร์ให้มันจบนะมันจิ้มได้เนี่ยเห็นไหมเอาบาร์ตรงนี้มันจบแล้วค่อยไปดูการ์ดข้างในนะครับ การ์ดมันก็จะมีราคาบิวนี่ paying beauty เนี่ยก็คือเราต้องซื้อเอา card type track โอเคเดี๋ยวค่อยมาดูส่วนของการ์ดเรามาดูทางขวาของ track นี้ก่อนอันนี้ log ก็คือเราทำอะไรเราบ้างนะครับ ก็คือ log นะครับ Generation 1 ก็คือยุคที่1นะครับยุคที่1ฮะยุคที่1ก็คือ Blue Player ก็คือเรานี่แหละนะครับก็คืออะไร Micro Milk นะครับซึ่งเป็น green card นะครับแล้วก็ช่างมันก่อนอันนี้หลอกว่าเราทำอะไรก่อนหน้านั้นนะครับแล้วก็นี่ไงอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวค่อยอ่านมันเป็นการเริ่มต้นแล้วเอาตรงนี้ก่อนคือมันมี log นะแถบแรกแล้วก็ card played ก็คือการ์ดที่ใช้ไปแล้วใช่ไหมเล่นไปแล้วอันนี้คือ no card to research ก็คือ ไม่มีการสำรวจ track ชิม การในการทำวิจัยนะครับก็สะสมทรัพยากร resource ก็คือทรัพยากรการทรัพยากรนะครับไม่ใช่ research อ๋ออย่าสับสน โอเคสะสมทรัพยากรบางประเภทบนการ์ดเพื่อรับประโยชน์ในการกระทำโอเคตรงนี้ก็พอใช้ได้พอไปรู้เรื่องนะ Track see all the track on ดู track ทั้งหมดที่คุณเล่น track ทั้งหมดที่คุณเล่น track ทั้งหมดที่คุณเล่นอยู่ไหนไม่รู้นะครับ <laughs> track สามารถจำเป็น ตามความกำหนดของบัตรนี้ประโยชน์สำหรับการกระทำบางอย่าง ฮะอ๋อ track ตรงนี้ใช่ไหมนี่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  นี่ ก็คือเราต้องทำ track ตรงนี้นะครับดู track ทั้งหมดของคุณมีหนึ่งเอากดเข้าไป นี่ไง event draw หนึ่ง เหตุการณ์หนึ่ง track เหตุการณ์หนึ่ง ก็ไม่เข้าใจมันอยู่ดีเนาะโอเคเดี๋ยวเอาไปก่อนแล้วก็ VP VP คือ Victoria Point นะครับ Victory Point ก็คืออะไรชัยชนะนะการได้รับชัยชนะนะคะแนนชัยชนะนะครับ คุณ ดูคะแนนชัยชนะของคุณที่ได้สะสมไว้ ในไกลเกมไม่รวม VP แบบ Dynamic ให้เท่านั้นเมื่อจบเกมและ P ได้รับ จากแดงโอเคช่างมันเถอะ Action นะครับก็คือการจะทำนะครับก็คือการเคลื่อนไหวการใช้ การ Action Blue Card นะครับการสีฟ้า หรือ บริษัทหรือการบริษัทที่ นี้เป็นการ Action ในการ ใช้ ครั้งเดียวต่อรุ่นโอเคประมาณนี้ก็ไงเข้าใจต่อยุคหรือเปล่า Effect นะครับก็คือใช้ในการ Effect นะครับก็คือการกระทำที่ใช้ในการต่อเนื่องการเป็นสีฟ้าหรือบริษัทแล้ว เหล่านี้อาจถูกเรียกใช้งานใดๆเมื่อถึงการต้องการของพวกเขาอะไรประมาณนี้อ๋อโอเคประมาณนั้นแหละเล่นเถอะมาเล่นมาเล่น เอาประมาณนี้นะครับก็ถามว่าผมจำได้หมดไหมเรื่องภาษาก็ ลืมแล้วก็ general ก็คือทั่วไปแหละก็ประมาณนี้แหละก็จำได้เล็กๆน้อยๆคำศัพท์นะครับแต่เชื่อมโยงยังไม่ได้ play ตัวนี้ play นะครับ play ใช่ไหมตัวนี้ play ไม่ใช่ play ถ้า play จะเป็น pl นั่นแหละ play play นะอย่างน้อยก็ได้เห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้ถ้าจะเป็น แทนมันก็เป็น plant แทนนะครับก็จะมี pl plant อย่างนี้หรือเปล่าเป็น plant <laughs> โอเค plus ผ่าน action โอเคเราต้องไม่อ่ะผมไม่ผ่านง่ายๆหรอกผมต้องทำในคำเลือกการ์ดมาหนึ่งใบเลือกมาแบบมั่ว action เมื่อกี้เนี่ยการ action นะครับ underground Underground อะไรวะ ดีระเบิดใต้ดินเหรอ ดี ทินเนตี้ <laughs> มันซูมได้ดีว่ะ การระเบิดภูเขาระเบิดใต้ดินการระเบิดใต้ดินนะครับเนี่ย detonation นะครับก็คือ action นะครับ speed ไม่ใช่ speed การทำนะครับใช้10เหรียญ ผมเรียกเป็นเหรียญแล้วกันนะครับตรงนี้สีเหลืองๆ10เหรียญ และที่จะเพิ่ม ความร้อน ในผลิตภัณฑ์ของคุณ2 step โอเค ประมาณนี้ อ่ะจังหวะนี้นะครับ จังหวะนี้นะ ดูนะดูนะ เดี๋ยว แป๊บแป๊บแป๊บ มีเหตุขัดข้องคือ เครื่องมือผมหาย <laughs> โอเคไม่เป็นไรก็คือจังหวะที่ใช้นะกดใช้ไปเลยเนาะ จึงดูเดี๋ยว โนก่อนก็คือตรงนี้เป็น0 0 0 heat เป็น0นะครับใช้2 step 2ขั้นไปแล้ว แล้วมันทำไมเขียนว่าใช้6อ่ะ อันนี้วง6เรามีอยู่16นะเราใช้ไปตรงนี้ใช้ไป6หรอทำไมต้องใช้6วะ ทั้งที่มันบอกว่า10ไป2เอาลองใช้ไปเลยกัน ใช้ไปแล้วอยู่ไหนอะ action มาแล้ว blue card แล้วไงต่อ เอ้าใช้ไปแล้วอ่ะ แล้ว heat ทำไมไม่ขึ้นอ่ะ heat ไปไม่ขึ้น เอาเรา skip ไปแล้วกันนะเอา skip ไปจบ turn ของเรานะครับ player ทอนต้น ตาของคุณ ใช้ไปแล้วมันก็ไม่ขึ้นนะเว้ย ก็ เอาเป็นว่า ครับยังงงๆอยู่ครับ <laughs> ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับขอขอบคุณทุกกำลังใจที่กดไลค์ <laughs> กดไฮไลท์ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่กดติดตามและกดถูกใจไว้ที่นี้ด้วยครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณที่รับชมและติดตามครับ